เนื้อหายเลย
ท่านได้เบิดอยู่
กินฝ่าเนาะ
อืมเรื่องใครเนี่ยเนี่ยเจอเม็ด
อืมกินฝ่ามากเลยเนาะ ก็อัดวิดีโอไปลง YouTube ให้ อุ้ยหัวใจ ไอดูฟลามิงโกเป็นหัวใจ
อืม
น่ารักอ่ะ
กินทรายอะ นี่แม่
อืมชอบ
เราโตขึ้นมันเป็นหยังคือบ่ได้กิน คนลาวมีหยังให้มันเบิ่งเนาะ มันเอาไปให้ไผ เพิ่นเอาไปดู
ไอเอาขันวางไว้เหรอ ไอเอาข้างหลังเฟิร์นได้ปะ ข้างหลังเฟิร์นแบบเนี้ยเดี๋ยวเฟิร์นยืนของไอเป็นวิดีโอ
อืม
ทำอะไรด้วย แล้วบางที่เหรอ ไอ้ว่าไทยประเทศ ไอ้กระไดเฮ็ดบาปมันค่ะ
ก็บ่รู้เนาะ
ต้องเทลง เอาซะนกโมโหหิวเลย ไอ้คำนกคำนกเป็ดโมโหหิวไอ้รู้บ่ มันกระตัวเตี้ยไอ้กะให้ว่าซุ้มโตข้อยาวๆมันก็ แม่นไห้ นี่กล่องมือนี้ เอาไป
ไป น่ะ